ดีฮะ ผมชื่อแฟรงค์ husky สุดหล่อเท่ตัวทำลายล้างประจำช่อง ลัคกี้ทรี แล้วนี่มันมือถือของใคร ทำไมหน้าตามันเป็นอย่างนี้ ขอลองจับหน่อยดิ นี่เนี่ยโอ้ โอ้ยที่นี่มันที่ไหนอะทำไมมันมืดอย่างนี้ ตรงนี้มีแสงนี่นา เฮ้ย เออนายเป็นใครอ่ะ เฮ้ย นายอยากขยับตามแล้วดิ หรือว่า นั่นผมเหรอ นี่ผมเหรอ ทำไมผมหน้าตาเป็นงี้อ่ะเนาะ
โอ้ไฮสวัสดีค่ะ
ใครอ่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกใหม่นะคะ ที่นี่คุณจะเป็นใครก็ได้ที่คุณอยากจะเป็น และจะไปที่ไหนก็ได้ที่คุณอยากจะไปเลยค่ะ
ผมไปไหนก็ได้เหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ ขอแค่บอกโคสะอาดคนนี้เท่านั้นเองค่ะ
เออ เจ๋งเคอ งั้นผมอยากไปบอนชอน โอ้ บอนชอนจริงๆด้วย เฮ้อผมเริ่มชอบที่นี่แล้วฮะ จากนี้ไปผมคือซุปเปอร์แฟรงค์รอดูความสนุกสุดป่วนกับผมได้เลย อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปฮะ อย่าลืมกดกระดูกดมเป้าอ้อเดี๋ยวก่อน พี่สาวโคสะอาดฮะ ผมพาเพื่อนเข้ามาได้ไหม
โอ้ได้อยู่แล้วสิคะ easy แค่คิดถึงหน้าคนคนนั้นและอธิษฐานขอให้เขาเข้ามาแค่นี้ก็ได้แล้ว
ผมคิดออกแล้ว
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย